สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามารู้จัก แคบเตี้ยนะครับ ใส่ล้อแม็ก สุดปังครับผม เชิญชมครับผมแม็กยี่ห้อ Cosmis นะครับ ที่สวยนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือ <coughs> อ่าโอเคครับผม ตัวนี้คือตัวแม็กสีม่วงทานอสนะครับ อมฟ้าอมเขียว อาร์ อี ห้า ไฟ เอส นะครับผม ผมอาจจะพูดชื่อผิดนะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับ นี่พอใส่แล้วนะฮะ มันรู้สึกว่า ฟุ้งฟริ้ง แต่มีความเท่อีกแล้วนะครับ มาดูด้านหลังครับ ก่อนไปด้านหลังมาดูตรงนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นแม็ก Cosmis เหมือนกัน แต่อีกลายหนึ่งนะครับ ผิวสีทองงามอลามนะครับ ต่อด้วยข้างในสีดำนะครับ ตัดด้วยทองนะครับผม โอ้เท่นะครับ ต่อไปดูตัวนี้ครับ สายดุดันนะครับ ดุดุหรูหรูอีหลีครับผม ตัวนี้จะมีความเป็นสีดำนะครับ นะครับ แล้วก็มีผิวสีเทา มีความสักๆมือนะครับ ถ้าเกิดใครอยากตะไบเล็บก็เอามือมาถูได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็สบายมากครับผม โอเค นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบสีน้ำเงินนะครับ อมม่วงนะครับ ต่อด้วยสีทองนะครับ จากนั้นนะครับผมขอบคิ้วตรงนี้ครับเป็นสีรุ้งนะครับ น้ำเงินม่วงเขียวเหลืองแดงเหลืองนะครับ สวยงามตัดด้วยสีดำนะครับ เขียนว่า แอดวะ อาร์ จี อาร์ ที จี Sport Sport นะครับผมชื่อรุ่นนะครับ แอดว่า อาร์ ที จี Sport นะครับ ตัวนี้ แอดว่านะครับ ต่อไปด้านล่างครับผม ตัวนี้นะครับ ชื่อ แอดว่าเหมือนกัน อาร์ ที จี Sport เหมือนกัน แต่คนละสีนะครับ จะมีความเป็นสีส้มนะครับ เหมือนชาไทยนะครับ ผสมสนิมนิดนึงนะครับ ตัดสีส้มนะครับ และด้วยสีดำอีกแล้วนะครับ เท่ โอเคครับ แม็กสักครู่ แม็กเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อใส่กับตัวสีรถนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ แหมเข้ากันมากๆเลยนะครับ แล้ว กระจังหน้าเนี่ยไม่มีสีโครเมียมเลย สังเกตว่าจะมีเป็นดำหมดเลย แม้กระทั่งโลโก้ก็สีดำ คิ้วนี้ก็สีตัวรถนะครับ ที่นี่ที่เดียวครับผม แต่งแบบนี้นะครับ เราข้ามเรื่องรถไปเลยนะครับ <coughs> มาดูตรงนี้ครับ ดูนี้ครับผม ดุดันเท่นะครับ มีดุมสีม่วง เขียนว่า Cosmis นะครับผม Cosmis สาม สวยเท่นะครับน็อตก็สวยงามนะครับ มีสีน้ำเงิน สีม่วง สีเหลือง สีทอง ผสมกันเป็นลุ้งนะครับ เท่ครับผม รถสีขาว แม็กสีนี้ เท่ครับ สุดท้ายนะครับผมกระจังหน้าแบบนี้ จี อาร์ Sport แบบแคปเตี้ยนะครับ บวกกับสติกเกอร์ที่เขียนว่า Z Edition นะครับ เท่ครับผม โอ้โห เท่มากครับผม ดูดิ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ โอเค ตามนี้ครับ